สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเอฟอีกแล้วค่ะ กับคลิปเปิดไพ่อ่านดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม 2568 ของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ วันนี้รับชมได้ทั้งชาวลัคนาราศีดาวศุกร์และก็ดาวจันทร์สถิตที่ราศีตุลได้เลยนะคะ แต่ว่าให้ดูที่ลัคนาเป็นหลักนะคะ ถ้าหากท่านใดหาลัคนาไม่ได้ ดูแบบราศีแทนได้นะคะ ก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน คือชาวราศีตุลตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันนี้เอฟใช้ไพ่เป็นหลักในการทำนายนะคะ ร่วมกับการอ่านดวงดาวด้วยบางส่วนค่ะ เลือกไพ่ทิเบตันทาโร่นะคะ มาเปิดให้กับชาวตุล แล้วก็จะอ่านไพ่เปิดไพ่ตามแบบจักรราศีนะคะ 12 ภพเรือนนะคะ อธิษฐานเปิดไพ่กันเลยนะคะ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงเดือนกรกฎาคม 2568 นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างคะใบแรกตัวตนได้ไพ่1ไม้เท้า 1ไม้เท้าแปลว่าความสำเร็จนะคะ แปลว่าความเจริญรุ่งเรืองนะคะ แน่นอนเลยว่าดาวพฤหัสบดีนะคะ เจ้าแห่งความรุ่งเรืองและโชคลาภอยู่ในเรือนสุภะเรือนของความเจริญรุ่งเรืองเรือนของความก้าวหน้า คุณจะมีความสำเร็จเข้ามา คุณจะมีข่าวดีเข้ามา คุณจะมีเรื่องราวดีๆนะคะ ให้น่าชื่นใจอย่างแน่นอน แล้วก็ประกอบกับดาวประจำตัวจะเป็นเกษตราธิบดี แต่ว่าถึงแม้จะอยู่ในเรือนมรณะที่อาจจะต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แต่ชะตาของคุณจะมั่นคงขึ้นนะคะ จะมีสถานการณ์ที่ทำให้ชีวิตของคุณมั่นคงขึ้นอย่างแน่นอน 2ถ้วยจะมีข่าวดีในเรื่องราวของความรักนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีนะคะ ความรักมีเกณฑ์ที่จะลงตัวนะคะ สิ่งต่างๆที่เคยไม่ชัดเจนก็จะชัดเจน 1ไม้เท้าแล้วก็2ถ้วยค่ะ ใครที่มีแฟนและมีคนรักอยู่แล้ว ช่วงนี้ก็จะมีข่าวดีร่วมกัน ทำอะไรร่วมกันจะประสบความสำเร็จ พึ่งพาอาศัยกันและกันได้ในช่วงนี้ค่ะถ้าหากมีเหตุที่ทะเลาะเบาะแว้งไม่เข้าใจ ช่วงนี้จะประนีประนอมและได้โอกาสใหม่ในการแบบกลับมาเชื่อมโยงกันด้วยนะคะ ดาวประจำเรือนความรักคือดาวพระอังคารนะคะ โคจรอยู่ในเรือนลาภะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับสิ่งดีๆจากคนรักจากคู่ครองหรือคนโสด มีเกณฑ์ที่จะได้ความรักนะคะที่ต้องการ ที่นี่มีไพ่3ดาบเกิดขึ้น อันนี้น่าจะ มีสถานการณ์ บางสิ่งบางอย่างนะคะที่อาจจะเป็นคำพูดการกระทำ ของผู้อื่นที่ค่อนข้าง toxic และทำให้คุณเบื่อหน่ายสังคม เรือนที่3คือเรือนของญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง คนรอบตัวสิ่งแวดล้อมรอบด้าน สังคมอะไรแบบนี้นะคะโซเชียลอย่างนี้ก็ได้นะคะ เรามัดระวังการถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลหรือว่า เจอคน discredit แซะดูหมิ่นว่าร้ายในสื่อออนไลน์ หรือ อาจจะมีคำนินทาว่าร้าย ก็เรื่องเดียวกันนั่นแหละนะคะเนี่ยมันจะมีเกณฑ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นด้วยนะคะหรือว่า คุณเข้าร่วมกลุ่ม แล้วคุณไม่ใช่คนที่สร้างเรื่องปัญหาแต่คุณถูกโยนปัญหา ระวังการถูกเพื่อนฝูงหักหลังอะไรแบบนี้ด้วยนะคะถ้าใครชักชวนไปทำอะไร แล้วคุณก็ตังหงิดใจ อย่าทำลุยไปเลยโดยที่ มีเซนส์ว่ามันน่าจะมีปัญหามันน่าจะมีเรื่องให้ปกป้องตัวเองเพราะว่ามีคนที่ไม่ประสงค์ดีที่พยายามจะขุดหลุมพราง ให้คุณนั้นน่ะเสื่อมเสียหรือว่า ชักพาคุณไปอยู่ในจุดที่ ต้องมีเรื่องปวดหัว วนกลับมานะคะเหมือน ต้องระวังเพื่อนฝูงหรือว่าคนที่ชักจูงพาไปทำอะไรที่อาจจะพาให้เดือดร้อนในภายหลังนะคะแต่มันก็เป็นเรื่องนี้แหละที่ต้องระวังนะคะ ไม่ใช่ทุกเรื่องนะคะเพราะว่าหลายๆเรื่องก็จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะเผอิญว่าดาวประจำตัวไปอยู่ร่วมกับพระมฤตยูก็อาจจะเจอสถานการณ์แบบนี้ King of Wands ในเรือนที่4ค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับความสำเร็จนะคะมีเกณฑ์ที่จะมีข่าวดีเรื่องการได้บ้านการได้รถ หรือว่าการทำกิจการอะไรการทำกิจการงานใดนะคะถึงเวลาที่จะมั่นคงแต่ก่อนถ้าทำพอแค่ประคองประคองยังไม่เห็นผลของความสำเร็จและความเฟื่องฟูเดือนกรกฎาคมเป็นเดือนที่คุณจะได้ยินดีปรีดาเฉลิมฉลองกิจการที่เฟื่องฟูขึ้นรายได้ที่ไหลมาเทมามากขึ้นที่ทำให้คนมองเห็นแบบโอ้ทิศทางของอนาคตอันรุ่งโรจน์ Page of Wands ในเรือนที่5ค่ะเด็กถือไม้เท้า จะสดใสมากขึ้นมีเกณฑ์ที่จะมีเสียงหัวเราะรอยยิ้มนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆแล้วทำได้ดีนะคะหรือว่าคุณจะรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำแล้วมันอืดๆฝืดๆไม่ค่อยเห็นผลสำเร็จเริ่มเป็นที่นิยมเริ่มเป็นที่ต้องการไม่ว่าจะทำมาค้าขายหรือทำงานในโลกออนไลน์นะคะเริ่มถูกมองเห็นเริ่มเป็นที่นิยมชมชอบนะคะรู้สึกว่างานสำเร็จได้โดยง่ายและมีผู้ที่เข้าถึงคุณมากขึ้น เรือนที่ 6 ได้ไพ่8ไม้เท้า ในช่วงนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางบ่อยๆนะคะ เรือนอริแปลว่าชีวิตประจำวันที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางบ่อยๆก็ได้ค่ะ หรืออาจจะต้องสื่อสารกับต่างถิ่นแดนไกล หรือเป็นงานที่ต้องเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ ถ้าหากไม่ใช่จะแปลว่า ช่วงนี้มักจะมีคน พ่นคำพูดลบๆใส่คุณ กระโชกโฮกฮาก มีความหัวร้อนใส่คุณบ่อยๆ ไปในที่แห่งใดก็เหมือนกับว่า แต่ละคนทำไมตีความคำพูดของคุณไปเอง แล้วก็โกรธคุณทั้งๆที่คุณไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นเลย มันอาจจะมีบ้างที่เป็นอย่างนี้นะคะ แต่โดยรวมไม่ได้เยอะ นะคะ เรือนที่ 7 คู่ครองได้ไพ่ Temperance ความร่มเย็นเป็นสุขค่ะ จะพบคู่จะพบรักนะคะ ที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปในทุกๆด้าน แล้วคุณจะรู้สึกมีความสุขมากขึ้น รู้สึกสันติสุขมากขึ้นจากความรักในครั้งนี้ ใครที่คืนดีกับคนรักที่ทะเลาะเบาะแว้งกัน จะรู้สึกเลยว่าเข้าใจขึ้นมากกว่าเดิมอีก คุยกันรู้เรื่องมากกว่าเดิมอีก รู้สึกร่มเย็นเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันอยู่เคียงกันมากกว่าช่วงที่ผ่านมาซะอีก ลึกซึ้งในความรักในความรู้สึกมากกว่าเดิม ท่านใดที่โสดอยู่ก็จะพบรักพบคู่ที่จะพาให้คุณได้ใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนเดิม อาจจะพาเดินทางพาเที่ยวมากขึ้น หรือต้องเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย หรือวิถีชีวิตของคุณเปลี่ยนไปหมดเลย แต่ว่าเปลี่ยนเข้าสู่ความสันติสุขอย่างแท้จริง คุณจะรู้สึกว่าเพื่อนไม่น่าคบ แต่คนรักน่าอยู่ใกล้นะคะ และคนรักของคุณก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันนะคะ นี่มีเกณฑ์ว่าจะได้เที่ยวนะคะ หรือว่าคุณกับคนรักช่วงนี้อาจจะได้ไปเที่ยวด้วยกันก็ได้ค่ะนะคะ บางท่านก็จะรู้สึกว่าเพื่อนแบบ หรือว่าสังคมไม่น่าแบบ ไม่อยากเข้าสังคมเท่าไหร่นะคะ อยากอยู่กับครอบครัว อยากอยู่กับคนรักมากกว่าในช่วงนี้นะคะ สามไม้เท้าในเรือนที่ 8 มีเกณฑ์ได้เที่ยวได้เดินทางค่ะ แฮงแมนในเรือนที่ 9 จริงๆแล้ว ดาว ประจำเรือนที่ 9 นะคะ คือดาวพระพุธ เดี๋ยวก็โคจรยักหน้าถอยหลัง มันจะมีช่วง แค่ครึ่งเดือนแรกเท่านั้น 1-19 ที่พระพุธ เดินหน้าถอยหลังอะไร เดินถอยหลังแล้วจะถอยเข้าไปเป็นเกษตราธิบดีคู่กับดาวพฤหัสในเรือนที่ 9 ซึ่งจะดีนะคะ แต่ว่าช่วงระหว่างที่พระพุธถอยหลัง คุณอาจจะได้กลับมาทบทวนการทำอะไรบางอย่าง ทบทวนเส้นทางการทำงาน ทบทวนการคบคนอื่น การเลือกคบคนในชีวิตนะคะ หรือทบทวน การที่คุณรับผิดชอบอะไรบางอย่างในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายอะไรในครอบครัวในบ้านหรือว่าการได้ทบทวนว่าตัวเองทำหน้าที่ในหน่วยงานเกินกำลังไปไหมหรือว่าแบกภาระของใครอยู่ไหมเฉลี่ยงานอะไรออกไปให้ทุกๆอย่างมันลงตัวดีไหมหรือว่า อาจจะมีเรื่องที่ต้องเปลี่ยนแปลง เจ้านายผู้ใหญ่ ในที่ทำงานอะไรในช่วงนี้ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าคุณ อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจอะไรบางอย่าง และได้ใช้มุมมองความคิดของตัวเองนำเสนอให้ ผู้หลักผู้ใหญ่ ได้ใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจด้วยนะคะ มันจะมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้ทำอะไรแปลกๆที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่า ผู้อื่นมองคุณไม่เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ และไม่แน่ว่าพอได้สิ่งนี้ก็เลยถูกอิจฉาริษยาจากเพื่อนร่วมงานอย่างนั้นก็เป็นไปได้นะคะ โอ้ อัศวินถือดาบในเรือนที่10ค่ะ เดี๋ยวพระอาทิตย์ดาวลาภผลจะไปเป็นมหาจักรในเรือนการงานในเรือนที่10ทำให้คุณประสบความสำเร็จทำให้คุณพุ่งทะยานสู่ความก้าวหน้า มหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันชงเชงแต่ว่าได้รับโชคได้รับความสำฤทธิ์ผลใหญ่โตแน่นอนได้ชื่อเสียงในเรื่องของการจัดการในเรื่องของงานแน่นอนท่านใดไม่ได้ทำงานประจำนะคะถ้าหากทำงานส่วนตัวทำกิจการของตัวเองหรือทำงานค้าขายช่วงนี้แบบ รับทรัพย์นะคะรับทรัพย์รับโชคเป็นที่น่าพอใจมากแล้วอาจจะถูกคนที่ขายของอยู่ข้างๆกันเขม่นเอานะคะ เวลาที่คุณได้อะไรที่ดีๆในช่วงนี้มันเหมือนกับว่าคุณเคยทำให้ผู้อื่นเคยชินว่าชีวิตของคุณนั้นมีปัญหา มีอุปสรรคมีความยากพอชีวิตของคุณเริ่มได้อะไรมาง่ายดายเริ่มราบรื่น ผู้คนอาจจะรู้สึกเหมือนกำลังถูกทิ้งไว้ข้างหลังและไม่รู้ตัวว่าได้สื่อความไม่พอใจในตัวคุณออกมาแบบนั้นก็เป็นไปได้ทำให้คุณได้เห็นบรรยากาศมาคุอะไรบางอย่างนะคะ เรือนที่11ได้ไพ่7ถ้วยค่ะโอกาสดีๆเข้ามาลายล้อมรอบตัวนะคะดาวประจำเรือนที่11นี่แหละจะเข้าสู่เรือนที่10และเป็นมหาจักรนะคะดาวลาภผลเป็นมหาจักรต้องฟักตัวต้องพยายามต้องภาคเพียรแล้วความฝันจะเป็นจริงโอกาสจะเข้ามามากมายนะคะคุณจะกลายเป็นคนที่แสงสว่างมาส่องถึงตัวถึงตนนะคะยิ่งเหนื่อยยิ่งรวยนะคะในช่วงนี้โอ้ Queen of Wands มากับ King of Wands นะคะ ราชาราชินีถือไม้เท้าจะเจอคู่ที่หนุนหลังเป็นไพ่คู่ขึ้นมาอย่างนี้จะเจอคู่ที่ support ทำอะไรร่วมกันจะสำเร็จนะคะปรึกษาหารือกันนะคะแล้วก็ลุยทำร่วมกันเลยได้ดีอย่างแน่นอนค่ะนะคะหรือไม่ว่าจะทำอะไรช่วงนี้คนรักก็จะเข้าใจคนรักก็จะยืนหยัดคนรักก็จะเป็นกองหนุนที่ดีมากๆสำหรับคุณนะคะ อีกอย่างหนึ่งยังแปลด้วยว่า ยังแปลอย่างนี้อีกด้วยว่า ตัวคุณนั้นอาจจะ ได้รับการปฏิบัติที่แตกต่างออกไปจากผู้อื่น คุณอาจจะไม่รู้ว่าเพราะอะไร คุณอาจจะ รู้สึกว่าเมื่อคุณเริ่มได้ดี เมื่อคุณเริ่มคลี่คลายออกมาจากความเดือดร้อน คนอื่นกลับไม่ยินดี คุณก็เลยรู้สึกว่าโลกนี้มันน่า แบบมันไม่น่าใกล้ชิด มันไม่น่าสนิทสนม ไม่น่าแบบไว้วางใจอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ แต่ไม่ใช่ว่าคุณจะไม่มีความสุขนะคะ แต่คุณแค่ตระหนักรู้ในข้อนี้ว่า ยามที่คุณไม่ค่อยมี หรือยามที่คุณมีปัญหาตลอด มันไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขาเหล่านั้น แต่ยามที่คุณกำลังเฟื่องฟู กำลังแบบ โดดเด่น กับมีคนที่อดรนทนไม่ไหว ซึ่งอาจจะเคยเป็นคนที่แสนดีแสนดีในสายตาของคุณมาก่อนก็ได้นะคะ สิ่งนี้ก็มีแววว่าจะเกิดขึ้น นั่นไง The Moon เห็นจิตใต้สำนึกประหลาดๆนะคะ ในใจของผู้อื่นนะคะ King of Cup แต่ไม่ว่ายังไงชะตาของคุณก็รุ่งเรืองอยู่ดี 1 เหรียญ ลาภผลใหญ่โต 4 ดาบ อุ้ย 4 ดาบ ระวังความไม่สบาย เพราะว่าดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนมรณะนะคะ นี่ไง ไพ่เดทออกมา แล้วก็ไพ่10ไม้เท้านะคะ ระวังอาการป่วย ระวังอาการทำหักโหมจนแบบเป็นออฟฟิศซินโดรม ปวดหลัง ปวดบ่า ปวดไหล่นะคะ ระวังอาการอาหารเป็นพิษ หรือว่า พักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ นี่แหละคือสิ่งที่ถ้าคุณรู้ล่วงหน้า คุณก็จะจัดการเยียวยาตัวเองได้ 4 ดาบ พักผ่อนเหมือนไพ่บอกนะคะ แล้วก็ ถ้าหากว่าท่านใดได้ดูแล คนในครอบครัวผู้ใหญ่ในบ้าน กตัญญูรู้คุณด้วยการดูแลบำรุง ใครที่มีผู้อาวุโสเจ็บป่วยแล้วคุณก็ดูแลบำรุงนะคะ คุณก็จะฟาดเคราะห์เรื่องที่ตัวเองจะมีไข้ไม่สบายแล้วก็ คลี่คลายได้เร็วนะคะ นี่คือสิ่งที่ก็เตือนกันในช่วงที่ดาวประจำตัวอยู่ในเรือนมรณะ แล้วไปเจอมฤตยูด้วยนะคะ เราไปดูไพ่ออราเคิลกันนะคะ ไพ่เขาก็ดูอลังการนะคะ อลังการงานสร้าง เปิดไพ่ Oracle กันค่ะ ดวงชะตาชาวลัคนาราศีตุลประจำเดือนกรกฎาคม 2568 จะเป็นอย่างไรอีก Playing it safe เล่นเกมที่ปลอดภัย Great Gratitude ชื่นชมสิ่งต่างๆรอบตัว Travel เดินทางท่องเที่ยว คุณจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองทำอะไรแล้วเห็นผลสำเร็จมากขึ้นนะคะ เริ่มรู้สึกว่าไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไรเห็นรางวัล เห็นสิ่งที่คุ้มค่ากับความพยายาม you deserve นะคะ คุณจะได้สิ่งที่คู่ควรน่ะมาแล้วนะคะ ชีวิตของคุณจะดีขึ้นทุกๆด้านนะคะ มีเกณฑ์ที่จะสมหวังในความรักนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีความสุขความสำราญใจในครอบครัวเกิดขึ้นมากมาย มีเกณฑ์ที่จะได้ท่องเที่ยวและเดินทางและได้ชื่นชมสิ่งต่างๆมากมายเลยในช่วงนี้รู้สึกว่าโลกใบนี้สว่างไสว นะคะ คุณคู่ควรกับการเข้าสู่เส้นทางของความง่ายดายที่จะได้มาซึ่งลาภผลจริงๆมันไม่ได้ง่าย คุณสู้เพียงแต่ว่าความง่ายนี้แปลว่ายังไงก็เห็นผลลัพธ์มากกว่าเดิมอะไรแบบนั้นนะคะ ยังไงผลลัพธ์ความมั่งคั่งจะมากกว่าเดิมมันก็เลยแบบ playing it safe นั่นเองจริงๆแล้วคุณควรจะได้ลาภใหญ่ที่ง่ายนั่นแหละ แต่เผอิญว่าดาวตรงนั้นดาวตรงนี้เขาผสมกันนะคะ ก็เลยเป็นพลังงานเช่นนี้ว่าคุณจะได้ลาภมากกว่าเดิม คุณจะได้โชคใหญ่มากกว่าเดิม คุณจะได้ทรัพยากรที่อู้ฟู่เลยแหละ ร่ำรวยนะคะ แล้วลงมือทำยังไงก็ได้ผลกำไร ลงมือทำยังไงก็ได้ความมั่งคั่งก็ได้ความอุดมสมบูรณ์นะคะ เพียงแต่ว่าลุยนะคะ ต้องแบบ ทำลงมือทำแล้วจะได้ดีนะคะ Angel of the Four Direction นี่คือพลังงานของคนที่กำลังจะได้ดีในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเหมือนหลุดพ้นทุกข์พ้นเคราะห์พ้นช่วงหดหู่ของชีวิตนะคะและจะพุ่งทะยานเข้าสู่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะนี่คือชะตาของคุณนั่นแหละนะคะมันอาจจะเป็นแสงสว่างที่เจิดจ้าซะเหลือเกินจะทำให้ ผู้อื่นรู้สึกว่า กำลังถูกคุณทิ้งห่างนะคะก็เลยอาจจะเกิดความไม่พอใจริษยานะคะ บางทีอาจจะถึงขั้นแบบ อาฆาตมาตร้ายไม่รู้ตัวก็ได้เนาะนะคะแต่คุณคู่ควรนะคะ คุณคู่ควรที่จะได้รับความรุ่งเรืองร่ำรวยเรามาดูไพ่พรหมชาติกันนะคะดวงชะตาชาวลัคนาราศีตุลในเดือนกรกฎาคม 2568 จะเป็นอย่างไรอีกคะ เทวดาขี่เต่ามีคนช่วยเหลือ บริวารให้โทษ และความไม่แน่นอน อันนี้น่าจะแปลถึงสิ่งที่เอฟอ่านไปว่า มีคนให้โอกาสมากมายแก่คุณ ยังไงคุณจะมีผู้ support อุปถัมภ์ อย่างไรคุณก็จะมีคนหนุนหลัง คุณทำอะไรออกมาก็จะถูกอุดหนุนดวงชะตาเมตตามหานิยม แต่บริวารให้โทษซึ่งก็อาจจะแปลว่า ถ้าหากว่าคนใกล้ตัวคุณ แทนที่ได้ประโยชน์จากการที่คุณเติบโตและรุ่งเรือง บางทีกลับรู้สึกว่าตัวเองไม่เอาไหนหรอ ทำไมคุณถึงได้ดีขนาดนี้ แต่ทำไมตัวเองทำไม่ได้ และแทนที่จะยินดี ยินดีไม่ออก ยินดีกับคุณไม่ออก อาจจะเป็นเพื่อนฝูงที่เคยได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาอย่างนั้นก็ได้นะคะ เขาเหล่านั้นแสดงด้านไม่แน่นอนของตัวเองออกมา แสดงออกถึงด้านบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าโอ้คนหนอคนอะไรแบบนี้นะคะ ฉลูวาจาดีมีหลักการหนักเอาเบาสู้และเสียสละ เป็นช่วงที่ทำแล้วได้ดีนะคะ จะเจอปัตตนิคู่ครองที่ตกลงปรงใจใครที่มีคู่มีแฟนมีคนรักอยู่แล้วนะคะ จะได้รับความรักที่คู่รักทุ่มเท นะคะ แล้วก็ จะเจอกับความรักระยะยาวนะคะ ที่มั่นคงลงตัว ท่านใดมีปัญหากันอยู่ต่างคนต่างก็จะเสียสละให้กันอุทิศรักหรือว่าปรับตัวประนีประนอมเข้าหากันอดทน มีความอดทนให้กันมากกว่าเดิม แต่เป็นความอดทนที่มีความสุขนะคะ เนี่ยร่มเย็นเป็นสุขมาเหมือนไพ่ Temperance สุขกายสุขใจเจดีย์ทอง ผลบุญผลกุศลส่งผลแล้วร่มเย็นเป็นสุขนะคะ บอด โอ๊ยตายแล้ว บอด น่าบอดน่าจะไม่ใช่คุณนะคะ อโยปันนาต หมายถึงศัตรู คุณนั้นคือคนที่อาจจะถูกปองร้ายด้วยวาจาจากคนที่ หาความสุขไม่ได้ หรือว่ารู้สึกว่าชีวิตของตัวเองสู้คุณไม่ได้ มืดมิด แล้วก็ จมดิ่ง อยู่แต่กับความรู้สึก ไม่อยากทำอะไรแต่อยากได้ดี คนเหล่านั้นจะหาเรื่องคุณ ซึ่งอาวุธของคนเหล่านั้นก็เป็นปากหอก ปากหอกที่แปลว่าคำพูด ความ toxic นะคะ อาจจะเป็นญาติพี่น้องก็ได้นะคะ บางคนนะคะ หรืออาจจะเป็นใครก็ได้ เพื่อนฝูงเพื่อนสนิทมิตรสหายก็ได้ค่ะนะคะ หรือบริวารที่อยู่ในการดูแล ยิ่งคุณเอื้ออาทรให้เขาได้ประโยชน์ เขายิ่งรู้สึกว่าไม่อยากทำอะไร อยากได้รับอย่างเดียว แล้วก็เกิดมาแบบ เหมือนกับ ไม่รู้ความอะที่จะแสดงด้านนั้น ซึ่งจะแสดงให้คนได้เห็นนะคะ ต้องระมัดระวัง ด้วยนะคะว่าบางทีถ้าหากว่าคุณทะเลาะวิวาทอะไรในช่วงนี้ ถ้าเกิดว่าห่างๆคนพาลได้หรือว่าห่างๆคนที่อารมณ์ร้อนอะไรมากๆได้ก็จะดีนะคะ เพราะว่า มีเกณฑ์ที่ถ้าหากว่า มีคนหาเรื่องคุณ คุณหาเรื่อง คุณโดนหาเรื่องอะไรแบบนี้นะคะ แล้วถ้าหากตอบโต้แรงในช่วงนี้อาจจะ ระวังโดนแบบ เบียดเบียนได้ อยู่ห่างก็ดีถ้าหากใครที่ไม่มีเหตุผลมากๆ ถ้าหากว่าใครที่ดูเหมือนกับ ควบคุม โมโหความโมโหความ แล้วเป็นคนร้ายกาจ เป็นคนที่มีประวัติร้ายกาจ เป็นคนที่มีประวัติแบบ ทำร้ายผู้อื่นให้คุณอยู่ห่างๆเลยนะคะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์เหมือนกันที่คุณจะเจอกับคนที่อยากระบายความทุกข์ และอยากระบายด้วยการ ด่าทอ อยากระบายด้วยการเขวี้ยงอะไรใส่คนอื่นน่ะนะคะ เนี่ยเป็นสิ่งที่เตือนไว้นะคะ บางท่านก็ไม่มีนะคะ บางท่านก็มีแค่การถูกดินทาว่าร้ายนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ จบแล้วค่ะ บางท่านก็จะมีข่าวดีเรื่องการมีลูกมีบุตรนะคะ หรือว่าจะเจอคนรักที่จะผูกมัดมั่นคงอยู่ด้วยกันและสร้างครอบครัวที่ร่มเย็นเป็นสุขร่วมกัน จะเจอความรักที่ผลบุญผลกุศลหนุนนำพามาด้วยนะคะ พระฤหัสบดีอยู่ในเรือนสุภะก็เป็นเช่นนี้นี่เอง สำหรับวันนี้ เอฟขอทำนายให้พี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านทุกคนเท่านี้นะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆชาวตุลทุกท่านมีความสุขในชีวิต มีความสุขในความรัก ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ สมหวังในความรักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยอย่างมั่นคงยั่งยืน สุขภาพกาย สุขภาพใจแข็งแรงแจ่มใสเบิกบาน สมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่ต้องการทุกประการเลยค่ะ นอนหลับฝันดีมีตังใช้เบิกบานและแจ่มใส มีความรักอยู่เต็มหัวใจรู้ว่าตัวเองเป็นที่รัก ความรักปกป้องคุ้มครองนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน ไปแล้วนะคะ